บทที่ 12 พื้นอารมณ์ที่เป็นบ่อยของคุณนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณเอง คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าพวกเขามีอำนาจควบคุมเหนือสิ่งที่ตัวเองเชื่อ พวกเขาสังเกตเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวและประเมินมัน แต่พวกเขามักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจควบคุมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความเชื่อที่ก่อตัวขึ้นในตัวของพวกเขา พวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับการจัดการประเภทเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งดี เลว ต้องการไม่ต้องการ ถูกผิด แต่พวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองมีความสามารถในการควบคุมความสัมพันธ์ส่วนตัว ระหว่างพวกเขากับเหตุการณ์เหล่านั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไปควบคุมสภาพแวดล้อมที่คนอื่นสร้างไว้ เนื่องจากคนจำนวนมากยอมรับถึงสภาพแวดล้อมบางอย่างที่คนอื่นสร้างขึ้น ในขณะที่ก็ไม่ยอมรับในบางอย่าง มันจึงเท่ากับพวกเขาได้สร้างภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ในการพยายามควบคุมสภาพแวดล้อมขึ้นมา พวกเขาจึงแสวงหาวิธีที่จะรักษาความผาสุกของตัวเองเอาไว้ ด้วยการพยายามควบคุมสถานการณ์ใดๆที่พวกเขาเชื่อว่าจะมาคุกคามความผาสุก ไม่ว่าจะโดยการใช้พละกำลังหรือความแข็งแกร่งส่วนตัว หรือจะโดยการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่มีพลังหรือมีอำนาจควบคุมมากขึ้น แต่ในจักรวาลที่อิงแรงดึงดูดซึ่งไม่มีการตัดสิ่งใดๆออกไปนี้ ยิ่งพวกเขาผลักสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปอย่างหนักหน่วงเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งอยู่ในแนวเดียวกับสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการในทางการสั่นสะเทือนมากขึ้นเท่านั้น การทำเช่นนี้เท่ากับพวกเขาได้เชื้อเชิญสิ่งที่ไม่ต้องการเข้ามาสู่ประสบการณ์ของตัวเองมากขึ้น และในเมื่อตอนนี้สิ่งที่ไม่ต้องการได้ปรากฏตัวเข้ามาในประสบการณ์ของพวกเขามากขึ้น พวกเขาจึงสนับสนุนความเชื่อของตัวเอง พวกเขาพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง ว่าพวกเขาคิดถูกมาโดยตลอดที่ว่าสิ่งที่ไม่ต้องการนั้นมันเลวร้ายและรุกรานขนาดไหน พูดอีกอย่างก็คือ ยิ่งคุณปกป้องความเชื่อของตัวเองมากเท่าไหร่ กฎแห่งการดึงดูดก็จะยิ่งช่วยคุณทำให้มันมีตัวตนมากขึ้นเท่านั้น แต่ความจริงของใครกันล่ะที่เป็นความจริงที่แท้จริง ด้วยการให้ความสนใจกับอะไรก็ตามมากพอ แก่นสารของสิ่งที่คุณมุ่งคิดถึงมาโดยตลอด ก็จะปรากฏออกมาในทางรูปธรรมในท้ายที่สุด และเมื่อคนอื่นๆสังเกตเห็นสิ่งที่ปรากฏมาในทางรูปธรรมของคุณ และจากการที่พวกเขาให้ความสนใจกับมัน พวกเขาก็ได้ช่วยแผ่ขยายมันออกไป แล้วในที่สุดสิ่งที่ปรากฏนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม ก็จะถูกเรียกว่าความจริง เราอยากให้คุณระลึกไว้ว่าคุณมีตัวเลือกเต็มที่สำหรับความจริงที่คุณจะสร้างขึ้นมาในประสบการณ์ของคุณ เมื่อคุณเข้าใจว่าเหตุผลเพียงประการเดียวที่ใครจะประสบกับอะไรก็คือพวกเขาให้ความสนใจกับเรื่องนั้นๆ มันก็ง่ายแล้วแหละที่คุณจะเห็นว่าความจริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อใครบางคนให้ความสนใจกับมันเท่านั้น ฉันน่าจะให้ความสนใจกับเรื่องนั้น เพราะว่ามันเป็นความจริง นี่ก็เหมือนกับการบอกว่าในเมื่อคนอื่นเขาให้ความสนใจกับอะไรที่พวกเขาไม่ต้องการ และจากความสนใจของพวกเขาที่มอบให้มัน พวกเขาได้เชื้อเชิญมันเข้ามาสู่ประสบการณ์ของพวกเขา และเนื่องจากพวกเขาดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการเข้ามาสู่ประสบการณ์ของตัวเอง ฉันจึงควรจะทำอย่างนั้นบ้าง มีสิ่งอันแสนวิเศษอยู่ตั้งมากตั้งมายที่คุณนำมาทำให้กลายเป็นความจริงของคุณ แล้วก็มีสิ่งที่ไม่ค่อยจะโสภาอยู่มากมายเหมือนกัน ที่คุณเอามาเป็นความจริงของคุณ การสร้างอย่างเจตนานั้นเป็นเรื่องของการจงใจเลือกประสบการณ์ที่คุณจะนำมาทำเป็นความจริงนั่นเอง จุดในการดึงดูดของคุณจะได้รับผลกระทบ เวลาที่ความคิดที่ถูกกระตุ้นของคุณเป็นความคิดแบบกว้างๆและไม่ได้มีการมุ่งเน้นมากนัก การสั่นสะเทือนในตอนต้นเหล่านี้จะยังเล็กมากและไม่มีพลังดึงดูดหรือพลังฉุดมากนัก ฉะนั้นในระยะเริ่มแรกนี้ คุณจะไม่มีทีท่าว่าจะได้เห็นหลักฐานของความสนใจที่คุณมีต่อเรื่องนั้นๆมาปรากฏ แม้แต่ว่าคุณจะยังไม่เห็นหลักฐานนั้น แต่แรงดึงดูดของความคิดอื่นๆที่เข้าคู่กับความคิดนี้ทางการสั่นสะเทือนก็จะปรากฏขึ้น พูดอีกอย่างก็คือความคิดนี้จะแข็งแกร่งขึ้น พลังดึงดูดของมันจะแข็งแรงขึ้น และการสั่นสะเทือนของความคิดอื่นที่คล้ายคลึงกันก็จะมาร่วมวงกับมันด้วย และพอความคิดนั้นมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้น ทีนี้คุณก็จะเริ่มอ่านเอาจากอารมณ์ที่ว่าการสั่นสะเทือนของความคิดที่กำลังเติบโตนี้เข้าคู่กับพลังงานของต้นกำเนิดของคุณได้ดีแค่ไหน ถ้ามันเข้ากับสิ่งที่คุณเป็น อารมณ์ที่ให้ความรู้สึกดีก็จะเป็นตัวบ่งชี้ แต่ถ้ามันไม่เข้ากับสิ่งที่คุณเป็น อารมณ์ที่ให้ความรู้สึกแย่ก็จะเป็นตัวบอกทาง ตัวอย่างเช่น ตอนที่คุณยังเด็ก คุณยายของคุณอาจจะพูดกับคุณว่า หนูเป็นเด็กที่วิเศษเหลือเกิน ยายรักหนูมาก หนูจะมีชีวิตที่สมหวังและเปี่ยมสุข หนูมีพรสวรรค์มากมายเหลือเกิน แล้วโลกใบนี้จะได้รับประโยชน์จากการที่มีหนูอยู่ ถ้อยคำเหล่านี้ทำให้รู้สึกดี เพราะว่ามันเข้ากันกับการสั่นสะเทือนกับสิ่งที่เป็นแก่นของคุณ แต่เวลาที่มีคนมาพูดว่า คุณมันแย่ คุณน่าจะอับอายกับตัวเอง คุณทำให้ฉันไม่พอใจเลย คุณมันไม่ได้เรื่อง ถ้อยคำเหล่านี้ให้ความรู้สึกที่เลวร้ายมาก เพราะความสนใจของคุณที่มีต่อมัน ได้ทำให้คุณมีความแตกต่างทางการสั่นสะเทือนกับสิ่งที่เป็นคุณจริงๆ และสิ่งที่คุณรู้จักจริงๆ นั่นเอง ความรู้สึกของคุณเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนและแม่นยำซึ่งบอกว่าคุณอยู่ในแนวเดียวกับพลังงานจากต้นกำเนิดของคุณหรือไม่ พูดอีกอย่างก็คือ อารมณ์ของคุณจะทำให้คุณรู้ว่าคุณยอมเปิดรับหรืออยู่ในสภาวะปัจจุบันที่ต่อต้านการเชื่อมโยงกับต้นกำเนิด ห้วงอารมณ์ต่างๆเป็นตัวบ่งชี้ของอารมณ์ที่เป็นบ่อยเพราะฝึกมาแบบนั้น เวลาที่คุณเพ่งความสนใจไปยังความคิดบางอย่างต่อไปเรื่อยๆนั้น การเพ่งความสนใจกับมันต่อไปก็จะง่ายขึ้นทุกขณะ เพราะว่ากฎแห่งการดึงดูดจะทำให้ความคิดที่เหมือนกัน ได้อยู่ให้คุณหยิบฉวยเป็นจำนวนมากขึ้นทุกขณะ ดังนั้นเมื่อพูดกันในแง่ของอารมณ์แล้ว คุณจะพัฒนาอารมณ์หรือท่าทีสักอย่างขึ้นมา และถ้าพูดกันทางด้านการสั่นสะเทือนแล้ว ก็ถือว่าคุณบรรลุถึงร่องการสั่นสะเทือนที่สั่นจนเป็นนิจ อะไรทำนองนั้น หรือที่เรียกว่าจุดที่ตั้งไว้นั่นเอง อารมณ์ของคุณเป็นตัวแทนที่ดีของสิ่งที่คุณเชื้อเชิญเข้ามาสู่ประสบการณ์ของคุณ อารมณ์ของคุณหรือความรู้สึกทั่วๆไปเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนั้น เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนของการสั่นสะเทือนที่ได้รับการฝึกฝนของคุณ พูดอีกอย่างก็คือ เวลาที่เรื่องอะไรถูกกระตุ้นขึ้นมาในตัวคุณ ผ่านทางการที่ให้คุณได้รับประสบการณ์กับสิ่งแวดล้อม ฉับพลันนั้นเอง การสั่นสะเทือนของคุณก็จะกระโดดไปสู่จุดที่ได้รับการฝึกฝนมากที่สุดของการสั่นสะเทือนหรือที่เรียกกันว่าจุดที่ตั้งไว้ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าตอนที่คุณยังเด็ก พ่อแม่คุณประสบกับความเดือดร้อนทางการเงินขั้นรุนแรง ดังนั้นการไม่มีเงินและการที่ไม่ได้สามารถซื้อสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ จึงมักจะเป็นที่ถกเถียงในบ้านของคุณ โดยมีอารมณ์ของความกังวลและความหวาดกลัวพ่วงมาด้วย บ่อยครั้งที่พวกเขาตอบโต้การร้องขอบางสิ่งบางอย่างของคุณด้วยการบอกว่า เงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้นะ และแค่เพราะลูกอยากได้มันนะไม่ได้หมายความว่าลูกจะได้มันมานะ และลูกต้องหัดอยู่โดยไม่มีของพวกนี้ให้ได้ เหมือนคนอื่นในครอบครัว มันจะต้องเป็นแบบนั้นแหละ เนื่องจากเวลาเป็นแรมปีที่คุณเปิดรับความคิดของการขาดแคลน นิสัยการเกี่ยวกับเรื่องของเงินของคุณ ซึ่งก็คือพื้นอารมณ์ที่ติดตั้งไว้จนชิน จึงกลายเป็นแบบที่มีความคาดหวังต่ำในด้านความสำเร็จทางการเงิน ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดถึงเรื่องเงินหรือความมั่งมี อารมณ์หรือท่าทีของคุณก็จะเปลี่ยนไปสู่ความผิดหวัง ความกังวล หรือความโกรธเกรี้ยวในทันที หรือในตอนเด็กที่คุณยังเด็ก แม่ของเพื่อนคุณอาจเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทีนี้ตอนที่คุณสนิทชิดเชื้อกับใครที่ประสบกับความชอกช้ำในวัยเด็กอย่างรุนแรงขนาดนั้น เลยทำให้คุณหวาดผวาว่าพ่อแม่ของตัวเองจะไร้ซึ่งความผาสุก เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเดินทางไปไหนด้วยรถยนต์ คุณจึงถูกความหวาดกลัวเข้ากอบกุม จนกว่าพวกเขาจะกลับมา ดังนั้นคุณจึงพัฒนานิสัยที่คอยเป็นกังวล ต่อความผาสุกของคนที่คุณรัก ขึ้นมาทีละน้อย พื้นอารมณ์ที่ตั้งไว้ของคุณจึงกลายเป็นแบบที่ไม่มั่นคงในความปลอดภัย หรือตอนคุณเป็นวัยรุ่น คุณยายของคุณอาจเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันเพราะหัวใจวาย และในช่วงหลายปีหลังการตายของคุณยาย คุณก็มักจะได้ยินแม่ของคุณแสดงความกังวลเรื่องความเป็นไปได้สูง ที่สิ่งเดียวกันนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองและลูกๆ ซึ่งก็รวมถึงคุณด้วย เกือบจะทุกครั้งที่เมื่อบทสนทนาเกี่ยวกับคุณยายของคุณผุดขึ้นมา อาการหัวใจวายก่อนเวลาอันควรก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนานั้นอย่างสะเทือนอารมณ์ และทำให้กลัวอยู่เรื่อยไป แม้ว่าร่างกายของคุณจะแข็งแรงดี และคุณก็ยังรู้สึกดีในทางกายต่อไป แต่ความกังวลเกี่ยวกับความเปราะบางทางกายของคุณ ก็ร้องกระหึ่มอยู่ภายใต้ผิวหน้า ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไป คุณก็จะบรรลุถึงพื้นอารมณ์ของความเปราะบางทางกาย พื้นอารมณ์ที่ติดตั้งไว้ของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงได้ แบบเดียวกับที่พื้นอารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงจากความรู้สึกดี หรือมีความมั่นคง เป็นพื้นฐานในความรู้สึกที่เลวร้าย หรือไม่มั่นคงนั่นแหละ คือพื้นอารมณ์ของคุณอาจเปลี่ยนจากความรู้สึกไม่ดีไปเป็นรู้สึกดีได้ เพราะพื้นอารมณ์ของคุณนั้นบรรลุได้ด้วยการแค่ให้ความสนใจกับเรื่องนั้นๆ และอาศัยความคิดที่บ่อยจนเป็นกิจวัตรนั่นเอง อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่จะไม่เจาะจงส่งความคิดออกไป แทนที่จะเป็นเช่นนั้น พวกเขากลับปล่อยให้ความคิดของตัวเอง ถูกดูดเข้าหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นรอบตัวพวกเขา บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นพวกเขาสังเกต แล้วก็มีการตอบสนองทางอารมณ์ความรู้สึกให้กับสิ่งที่ตัวเองสังเกตเห็น และเนื่องจากพวกเขามักจะรู้สึกว่าตัวเองได้ไร้ซึ่งอำนาจควบคุมสิ่งที่สังเกตเห็น พวกเขาจึงสรุปว่าพวกเขาไม่มีอำนาจควบคุมการตอบสนองทางอารมณ์ของตัวเอง ที่มีต่อสิ่งที่สังเกตเห็น เราอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมีอำนาจควบคุมอย่างเต็มที่ต่อพื้นอารมณ์ที่คุณบรรลุถึง และก็อยากให้คุณเข้าใจถึงคุณค่าอันเป็นที่สุดของการบรรลุพื้นอารมณ์ของตัวเองโดยเจตนาด้วย เพราะเมื่อคุณคาดหวังบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะมาสู่ตัวคุณ รายละเอียดของมันอาจจะเกิดขึ้นแตกต่างกัน แต่แก่นสารของการสั่นสะเทือนจะเข้าคู่กันพอดีเสมอ